สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพามาดูการทำกระติบข้าวสีนะคะซึ่งมีลวดลายแตกต่างจากกระติบข้าวธรรมดาอย่างไร มาดูวิธีการเริ่มแรกเลยนะคะที่เราได้ตอก เส้นตอกนะคะซึ่งจากการย้อมสีนะคะซึ่งเป็นสีม่วงนะคะตัวนี้น่ะมาจากสีอะไรคะคุณแม่
สีย้อมหือย้อมกก
ค่ะนะคะเราเมื่อเราได้แล้วเราเรามาทำวิธีการยังไงคะอันนี้คือขั้นตอนอะไรคะ
อันนี้คือขั้นตอนก่อค่ะ
ต่อนะคะ ค่ะ นะคะนี่ก็คือวิธีการก่อนะคะซึ่งจะยกตัวข้างหลังขึ้นแล้วก็สองเส้นจะเหลือสองเส้นข้างหน้าไว้นะคะ ก็จะจะสลับสีกันนะคะ ฝั่งตรงนี้จะไม่ยอมนะคะเมื่อเรานับเส้นตอกให้พอดีว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่นะคะขนาดเล็กหรือว่าขนาดรุ่นแบบกลางแบบนี้นะคะเราก็มาทำวิธีการจอดนะคะว่าจอดยังไง จอดก็คือหมายถึงว่าการผสานเส้นตอกให้เป็น วงกลมนะคะเป็นกล่อง ฝั่งตรงนี้นะคะเราก็จะทำการยัดเส้นตอกลงไปใน ช่องนะคะ หลังจากที่เราก่อเสร็จนะคะก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วิธีการต่อไปคือการทำอะไรคะคุณแม่
ก็จะสานลายค่ะ
เป็นลายอะไรคะเขาเรียกว่าลายอะไร
ลายตาสับปะรดค่ะ
อ๋อค่ะนะคะมาก็มาดูวิธีการได้เลยค่ะ ต้องทำยังไงบ้างคะ ยกเส้นไหนขึ้นบ้าง
ยกเส้นข้างในขึ้นสามเส้นค่ะ แล้วก็ปล่อยลงสามเส้นค่ะ เส้นสีเหลืองเอาขึ้นมาสามเส้น
อืม
เอาเอาเส้นสีแดงขึ้นมาสามเส้น แล้วก็เส้นสีเหลืองเอาลงไปสามเส้นนี้ค่ะ
เราจะทำจนถึงขนาดไหนคะ
ต้องสานขึ้นมาให้เต็มค่ะ แล้วก็ค่อยม้วนค่ะ
อ๋อค่อยพับเส้นต่อ
ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือการ ทำพับเส้นต่อนะคะ แบบนี้นะคะการพับเส้นต่อ การพับเส้นตอกนะคะ ก็หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการม้วนเส้นตอกนะคะ เพื่อจะทำให้แบบ ตอกเส้นตอกของเราไม่หลุดออกนะคะ เวลาเย็บ แล้วก็ทำให้เป็นลวดลายด้วยค่ะ เมื่อเราม้วนเส้นตอกเสร็จนะคะ หรือว่าพับเส้นตอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาตัดก่อนนะคะ ตัดตรงที่ยังเหลืออยู่นะคะ ตัดทิ้ง ตัดออกทั้งสองด้านเลยนะคะ ลายตรงนี้ชื่อว่าลายอะไรคะ
ลาย ลายสองยืน
ลายสองยืนนะคะ ค่ะ หลังจากเราพับ เส้นตอกเสร็จนะคะ เราต่อไปก็คือเป็นการ พับกระติบข้าวนะคะ เริ่มจากการฉีดน้ำ ให้ทั่วตัวกระติบข้าวนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมี
มีค้อน มีเขียง
มีค้อนและก็เขียงนะคะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะ การพับกระติบข้าว ก็คือการดึงอีกข้างหนึ่งเข้าไปอยู่ในตัวอีกข้างหนึ่งนะคะ เข้าไป ข้างในของอีกฝ่ายหนึ่ง ก็จะได้มาครึ่งตัว ตัวนี้เขาเรียกว่าโบกกระติบข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็พับส่วนด้านในก่อนนะคะ ข้างในสุด นะคะ ก็ใช้ค้อนทุบนะคะ ตรงที่พับลงเมื่อกี้ ก็ทำการตกแต่ง ค่ะ เราก็จะได้ตัวกระติบข้าวแล้วนะคะ ตอนนี้ นะคะ ก็จะเป็นการ สานฝากระติบข้าวนะคะ ก็เริ่มจากการขัดเส้นต่อก่อนนะคะ ก็สานเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาดตามที่เราต้องการ ก็พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็วัด ค่ะ เมื่อเราได้ขนาดตามที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็ต้องเริ่มจากการวัดกระติบข้าวก่อนนะคะ ก่อนที่จะตัด ค่ะ ก็วัดทั้งสองตัวเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่องไส้ข้างในนะคะ ข้างที่อยู่ข้างใน มาเริ่มการตัดตามวงกลมที่เราวัดไว้เลยนะคะ แล้วก็ทำการตัดจนได้เป็นแผ่นวงกลมแบบนี้นะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นข้างในของกระติบข้าวนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายข้างนอก ก็ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือการทำอะไรคะ
เย็บค่ะ
ค่ะ
ก็เอามาเย็บค่ะ
ต่อมานะคะก็คือการเย็บ การเย็บตัวกระติบข้าวนะคะ เย็บให้ฝากระติบข้าวกับกระติบข้าวติดกันนะคะ เราต้องทำยังไงคะ
เย็บออกมาแล้วเราก็เอามามัดกันไว้อย่างนี้ค่ะ มันจะได้แน่นค่ะ
นี่นะคะก็เป็นเทคนิคนะคะของการเย็บกระติบข้าว ใช่การเย็บแบบด้นถอยหลังไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่ใช่ค่ะต้องเย็บเย็บมัดนะคะ
แบบรอบให้ตัวฝากระติบข้าวนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะทำการใส่ฐานกระติบข้าวค่ะ ฐานกระติบข้าวทำมาจากไม้อะไรคะ
ไม้ยอป่าค่ะ
อ๋อ ต้องสั่งทำด้วยใช่ไหมคะถึงจะได้
ค่ะ
ค่ะ เราก็จะใช้เหล็กนะคะ ทำให้เป็นรู หรือว่าเส้นเทป ก็จะเป็นการยึดทำให้ฐานกระติบข้าวเป็นวงกลมนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ต่อมาก็จะนำมายึดกับกระติบข้าว ก็เริ่มจากการนำเหล็กมาแทงให้เป็นรูใส่ฐานแล้วนะคะ เริ่มจากการใช้เข็ม ใช้เข็มร้อยเข้าไปตรงตัวกระติบข้าวแล้วก็รูตรงที่เราทำไว้นะคะที่เราใส่ฐานกระติบข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะนำมาใส่ไม้กงเกวียนนะคะ แล้วก็มาพันอีกรอบเพื่อทำให้เกิดความสวยงามนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะพันจนรอบเลยนะคะเราต้องยึดยังไงคะถึงจะอยู่ ทำยังไงถึงจะติดกับตัวกระติบข้าว
แล้วก็เอาสอดเข้าไปในตอกนี่ค่ะที่เราสานไว้เนี่ย
อ๋อนี่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพื่อมันจะได้ยึดติดนะคะ
เป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ กระติบข้าวสีนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปอบนะคะ เพราะว่ามีสีสันอยู่แล้ว ส่วนกระติบข้าวธรรมดาเราจะต้องอบนะคะ เพราะทำให้เกิดสีแล้วก็เป็นการป้องกันพวกแบบแมลงเข้าไปเจาะนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ทำการตัด แล้วก็สอดลงไปในตัวกระติบข้าว ต่อมานะคะ เราก็จะใส่สายกระติบข้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะ ตรงเราก็จะสอดลงตรงที่เราเย็บหูไว้นะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ